วิธีใช้ Doterra Essential Oil Peppermint ใช้ได้หลายวิธีก็วิธีแรกก็ เปิดขวดมาแล้วก็มาสูดดมจากขวดแบบนี้ก็ได้ วิธีที่สองก็หยดใส่มือ หยดใส่มือแล้วก็ถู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 แล้วก็เอามาสูดสูดดมลึกๆประมาณ 30 วิ เป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย วิธีที่ 3 ก็ ใส่ในเครื่องดื่มหรืออาหาร แต่วันนี้ตุ๊กจะเอามาใส่ในเครื่องดื่มเพราะตุ๊กอยากกินโกโก้ร้อน วิธีทำก็หยดเปปเปอร์มินต์1หยดลงไปก่อน แล้วก็ตามด้วย ผงโกโก้สำเร็จรูป แล้วก็น้ำร้อน1ถ้วยคนๆให้เข้ากัน ก่อนที่เราจะดื่มโกโก้ร้อนเนี่ยเราก็สูดดมเข้าไปลึกๆ ประมาณ 30 วิเป็นการเพิ่มออกซิเจนเข้าไปในร่างกาย ใครที่ง่วงๆเนี่ย จะทำให้สมองตื่นตัวเพิ่มพลังงาน เพิ่มความกระตือรือร้นกระปรี้กระเปร่า พร้อมที่จะทำงาน เปปเปอร์มินต์เนี่ยจะมีผลดีกับระบบหายใจ ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่น หายใจโล่งหายใจคล่อง หายใจสะดวก แล้วก็ช่วยเรื่องภูมิแพ้ได้ด้วย ใครที่ติดยาดมน่ะลองมาใช้เปปเปอร์มินต์แทนได้นะคะ นี่ลาไปก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยค่ะ